ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อันนี้คือว่าการทำมาหากินของชุมชนครับ เขาเจ้าผลิตถ่านขายครับ เบิ่งดู เขาเจ้าเฮ็ดยาวๆแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็ไอ้เผาเลยบ่เอาขี้ไอ้แกบนี่เผา อืม
แต่แก็บดำดิ
ใส่แกบดำเผาว่าซั่นเพิ่นน่ะเออ
เออไม่มีแก็บทุกหรอก
เออ
ไปผ่องคุยตาไปเลย
เผาแล้วก็
เอาโปรโมทเลย
กรอกใส่ถุง
ขาย
อยู่บ้านใดก่อ
บัน มันนุ่งท้องอะไรตา
เออ โปรโมตนี่แม่หาเที่ยคนมาซื้อให้
โฆษณาเลย
ฮะ
โฆษณา
เดี๋ยวเราโฆษณาให้
เออ โฆษณานั่นตั่ว ห่าเที่ยมีคนมาซื้อเขาจะมารับถ่านมาหยังตั่ว
อืม
เออ
โอ้โหคุณกูจะหาได้ตาเอ้ย
ฮะ
คุณกูจะหาได้
เออ นั่นล่ะ คันเราเฮ็ดแล้วมันได้ขายดีดีมันก็ดีเดะเนาะ
ค่ะ
เห็นนั่นมาโฆษณาให้นำ
อืม
อยู่บ้านโนนทองครับ อืม มารับถ่านโลดอยู่นี่ล่ะบ่อนไอ้เพิ่นเผาอยู่ติดไอ้ประตูน้ำลำปลายมาศนี่แหละครับ นี่กกตาลพร้อมมีร่มเขาเจ้าเฮ็ดดีดีครับ เนี่ยเขาเจ้ากำลังนั่น เขาเจ้าก็สิเอา เฮ็ดแล้วแล้วมันก็สิเผาแบบนี้แหละครับ อืม เขาเจ้าแล่นผ่านมา พากันหลั่งไปตลาด แต่ก่อนบ่มีอันนี้เขาเจ้าก็มาบ่ได้ครับ ข้ามหนทางบ่ได้ เขาเจ้ายิ้มนั่นอยู่ เขาเจ้าดีใจหลายครับ เอาแค่นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีเอาแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายต่อบ่อนอื่นอีกครับ อันนี้ อันผลิตถ่านที่บ้านโนนทองครับ โอ้ เว้าไทยอย่างดีพุ่นตัวนี้ มันของข้อยเด้นะผู้พากย์ก็ได้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ